สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม รายการผมไม่ได้โม้ วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ทำสวนครัว ครับสำหรับพื้นที่ที่ไม่มากนะครับ สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับ น่าจะมีไว้ประจำสวนครัวนะครับ ก็คือตัวนี้ครับนะ นี่ครับ ตัวไอ เนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับ ไอ้ที่จับ ปลาไหลนะครับเนี่ย เอาไปแทงปลาไหลได้ตัวเนี้ยครับมันจะมีอยู่1 2 3 4 5 6มันมี6เงี้ยงด้วยกันนะเนี่ยมี6เงี้ยงด้วยกัน ตัวนี้ผมก็สั่งซื้อมาจาก amazon.com นะครับออนไลน์ เมื่อปี สั่งมาเมื่อวันที่ กับวันที่เท่าไหร่เนี่ย ไม่ต้องรู้ว่าวันที่ก็แล้วกันเอาเป็นปี 2019 นะครับนะเมื่อ 2019 ราคาตอนนั้นนะครับ ราคา 25 ดอลลาร์กับ 52 เซนต์ถ้าบวก tax ด้วยนะครับ tax ก็คือภาษีนะครับถ้าเป็นเมืองไทยก็เรียก VAT ที่อเมริกาเรียก tax ครับคือภาษี รวมทั้งภาษีด้วยนะครับก็ ตก จาก 25 ดอลลาร์ 52 เซนต์ก็เป็น 27 ดอลลาร์กับ 51 เซนต์นะครับ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ810 บาทนะครับ810 บาท เอา30ไปคูณนะครับ แต่ว่าณเวลานี้นะครับตอนนี้ครับมันขึ้นนะครับราคาขึ้น จาก 25 ดอลลาร์นะครับขึ้นเป็น 44 ดอลลาร์กับ 58 เซนต์อันนี้ยังไม่ได้บวก tax ยังไม่ได้บวกภาษีนะครับราคาส่ง ถ้าบวกภาษีด้วยก็คงจะประมาณ 40 น่าจะเป็น 48 นะครับประมาณนี้นะแต่คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,350 บาทนะครับตัวเนี้ย ครับ จากราคา 800 กว่าครับขึ้นมา 1,300 นะครับคิดเป็นเงินไทยนะ800 บาทขึ้นมาเป็น 1,300 แนะนำเลยนะครับว่าใช้ดีครับ เวลาเราไปพรวนดินนี่เราก็เอาตีนเหยียบตรงนี้ครับเหยียบลงไปแล้วมันก็จะลงไปที่พื้นดิน แล้วก็ใช้มือหมุนตรงนี้ครับหมุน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 นะครับไปเรื่อยๆครับพรวนดินนะ เนี่ยตัวเนี้ยแต่ว่าต้องมีตัวช่วยตัวหนึ่งครับคือตัวนี้ครับนะ ถ้ามีตัวนี้มาด้วยนะครับคือไอ้เครื่องมือของยมทูตนะครับนะมีอยู่4เงี้ยงด้วยกัน1 2 3 4ครับ ตัวนี้ ผมไม่ทราบราคาลืมราคาแล้วนะราคาคงจะประมาณ 30 ขึ้นนะครับทำมาจากออสเตรเลียครับนี่ครับ ตัวนี้ดีครับเนี่ยนะเวลาดินมันแข็งจริงใช้ตัวนี้ครับแล้วก็เอาตีนเหยียบไปตรงนี้ครับเนี่ยเหยียบตรงเนี้ย นะตีนเหยียบเข้าไปมันก็จะลงไปที่ดินแล้วก็งัดขึ้นครับเหยียบแล้วงัดขึ้นงัดขึ้นครับ ครับหลังจากนั้นก็มาใช้ ไอ ตัว ครับจับปลาไหลเนี่ยครับตัวแทงปลาไหลเนี่ยเอามาพรวนดินครับ ครั้งแรกก็ให้เราใช้ ไอ้เครื่องมือของยมทูตแบบนี้นะครับเนี่ยที่ยมทูตเขานิยมใช้กันเนี่ยเวลาใครจะไปนรกเนี่ยเจอแน่นอนครับเนี่ยนะ เจอแน่นอนครับเนี่ย ระวังนะครับ มัวแต่เลิงระเริงทำแต่ความชั่วความดีไม่ทำนะครับ จะเจออุปกรณ์ยมทูตตัวนี้ครับโดนแน่นอนครับสำหรับคนที่ชอบทำชั่ว นะความดีไม่ทำนะครับนะ โอเควันนี้ก็มาแนะนำ ครับ สำหรับคนที่ชอบทำสวนครัวเล็กๆน้อยๆนะครับในต่างประเทศ หรือในที่ประเทศไทยก็ลองเอาไปทำดูนะครับตัวนี้ครับ ตอนนี้จากราคา 25 ดอลลาร์นะครับ เพิ่มขึ้นเป็น 44 ดอลลาร์แล้วตอนนี้ ครับ โอ้ราคาขึ้นแบบครึ่งต่อครึ่งเลย ดีว่าผมซื้อเอาไว้ก่อนหน้านั้นครับก็เลยใช้ตัวนี้มาพรวนดินครับ นี่ไหมครับ ซื้อเลยไม่ผิดหวังครับ วันนี้ก็มาแนะนำอุปกรณ์ ทำ สวนครัวง่ายๆนะช่วยทุ่นแรงครับดีนักแหลครับ ไปแล้วครับ โซซิโซซิ ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาชม